สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ อยู่กับช่องพระเครื่องพระบ้านเว้นวรรคราคาถูกค่ะ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ สี่ร้อยหนึ่ง นะคะ อี พี ที่ สี่ศูนย์หนึ่ง ค่ะ วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เป็น อี พี ฉบับปัจจุบันเลยนะคะพี่ๆนะ อี พี นี้มี สอง ราคาด้วยกันนะคะ รายการที่ หนึ่ง ถึงรายการที่ เจ็ด รายการละ สี่ร้อย บาทนะคะ ส่วนรายการที่ แปด ถึงรายการที่ สามสิบสาม รายการละ สามร้อย บาทนะคะ พี่ๆนะ มี สอง ราคาด้วยกันนะคะ มีทั้งบริการปลายทางแล้วก็โอนเงินนะคะ ปลายทาง หนึ่ง รายการบวกค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทค่ะ สอง รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ สะดวกโอนเงินจัดส่งให้ฟรีตั้งแต่รายการแรกไม่มีบวกเพิ่มนะคะ อย่าลืมนะคะ แจ้งหมายเลข อี พี สี่ศูนย์หนึ่ง แล้วตามด้วยหมายเลขรายการได้เลยนะคะพี่ๆนะ ท่านไหนนะคะ สะดวกเป็นปลายทางน้องขอให้พี่ๆนะคะ พร้อมรับพัสดุนะคะ รับของให้ตรงวันเวลาที่พี่ๆเขาไปจัดส่งนะคะ ใครไม่พร้อมนะคะ รบกวนไม่ ไม่สั่งไม่ซื้อนะคะ พี่ๆนะ ไม่สั่งไม่ซื้อนะคะ ถ้าไม่พร้อมนะคะ อันนี้น้องขออนุญาตระบายหน่อยนะคะ เป็นพี่ๆบางท่านจริงๆ น้องย้ำอยู่ทุกคลิปทุก อี พี นะคะ แต่ก็ยังมีอยู่นะคะ เหตุผลร้อยแปดนะคะ ต้องไปล่องเหนือล่องใต้นะคะ ต้องไปต่างประเทศนะคะเพิ่งสั่งวันนี้พรุ่งนี้ไปเลยแบบนี้ไม่เอานะคะ พี่ๆนะ หนูเสียทั้งค่าส่ง เสียทั้งค่ากล่อง แล้วก็หนูเสียลูกค้าคนอื่นที่เขาอยากจะได้องค์ที่ตรงกับพี่ด้วยนะคะ อ่ะ รอบล่าสุดนะคะ หนูโดนมาสามกล่องนะพี่ยอดทั้งหมด สี่พันสองร้อย บาทนะคะ พี่ๆนะ หนูก็เอาเงินค่าเช่าบ้านนะคะ ไปไปหมุนก่อนเนาะ แล้วพอพี่ไม่รับปุ๊บของตีกลับสรุปว่าเงินค่าเช่าบ้านหนูหายวับไปกับตาเลย อ่า ขอระบายนิดนึงนะคะ พี่ๆนะต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเจอชุดนี้คือแบบ น้องเสียใจแล้วก็โกรธมากนะคะ พี่ๆนะ อย่าทำกันแบบนี้นะคะ พี่ๆ ถ้าไม่พร้อมนะคะ ไม่พร้อมจริงๆ ไม่ต้องสั่ง ไม่ต้องซื้อนะคะ น้องย้ำอยู่ทุกคลิปนะคะ ก่อนตัดสินใจนะคะ เช็คยอดเงินในกระเป๋าในแอปโทรศัพท์ของตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็เช็คความพร้อมของตัวเองนะคะ ว่าพร้อมรับพัสดุหรือเปล่านะคะ พี่ๆนะ น้องต้องขออภัยพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ยังมีพี่ๆที่น่ารักกับหนูนะคะทุกคนอยู่นะคะ แต่ก็จะมีบางส่วนจริงๆนะคะ พี่ๆนะ ยังคงมีบางส่วนจริงๆนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่ต้องระบายกับพี่ๆนะคะ ทนฟังน้องนิดนึงนะคะ พี่ๆนะ มาค่ะ เดี๋ยวเราเข้าสู่โหมดปกติกันเลยนะ ปรับโหมดกันค่ะพี่ๆ อ่า เบอร์ติดต่อน้องนะคะ โทรเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก สอ หก สอง เก้า สาม เก้า นะคะ จะโทรสายด่วนแอดไลน์เบอร์โทรก็ได้นะคะ หรือจะแคปหน้าจอ คิว อาร์ Code ด้านหน้านี้นะคะ สแกนแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ น้องตอบเองรับสายเองนะคะพี่ๆนะ ท่านไหนโทรมาแล้วน้องไม่ได้รับสายนะคะ เดี๋ยวน้องจะโทรกลับนะคะ อาจจะติดธุระหรือทำอะไรอยู่นะคะพี่ๆนะ เดี๋ยวน้องจะโทรกลับทุกสายเลยนะคะพี่ๆนะ มาค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะเริ่มที่รายการแรกกันเลยนะคะ น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ฝากช่องน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกๆท่านนะคะ น้องเป็นเพียงแค่ช่องเล็กๆช่องน้อยๆช่องนี้นะคะ ช่วยกันเอ็นดูนะคะพี่ๆนะ มาค่ะเริ่มที่รายการที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวน้องขออนุญาตซูมค่ะ รายการที่หนึ่งนะคะเป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษนะคะพี่ๆนะสี่ร้อยบาทค่ะ รายการที่หนึ่งค่ะ เหรียญยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ รายการที่หนึ่งค่ะ องค์นี้สี่ร้อยบาทค่ะ นี่ค่ะ รายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่สองค่ะ รายการที่สองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ สองห้าศูนย์สามนะคะ องค์นี้รายการที่สอง สี่ร้อยบาทค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆ องค์นี้รายการที่สองนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่สามค่ะ รายการที่สามเหรียญหลวงพ่อกวย สี่ร้อยบาทค่ะ รายการที่สามเหรียญหลวงพ่อกวย สี่ร้อยบาทนะคะ องค์นี้นะคะพี่ๆนะ รายการที่สามค่ะ รายการที่สามนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เหรียญหลวงพ่อหอมค่ะ วัดซากหมากนะคะ รายการที่สี่ สี่ร้อยบาทค่ะ รายการที่สี่ สี่ร้อยบาทนะคะ องค์นี้นะคะสำหรับรายการที่สี่ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการต่อไปรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าเหรียญหลวงพ่อดิ่งค่ะ รายการที่ห้านะคะสี่ร้อยบาทค่ะพี่ๆรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้านะคะพี่ๆ ไปต่อนะคะ รายการต่อไปรายการที่หกค่ะ รายการที่หกนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดเสียนโตค่ะ รายการที่หกเหรียญหลวงปู่ทวดเสียนโตค่ะสี่ร้อยบาทค่ะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หกนะคะพี่ๆนะ เหรียญหลวงปู่ทวดเสียนโตนะคะสี่ร้อยบาทค่ะพี่ๆต่อไปค่ะ รายการต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ องค์นี้รายการที่เจ็ดค่ะสี่ร้อยบาทนะคะ เหมือนจะเป็นขอบสตางค์นะคะพี่ๆนะ รายการที่เจ็ดค่ะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อคงสี่ร้อยบาทค่ะ รายการที่หนึ่งถึงรายการที่เจ็ดนะคะ รายการละสี่ร้อยบาทนะคะพี่ๆนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่แปดเป็นต้นไปราคาสามร้อยบาทนะคะ มาค่ะ องค์นี้นะคะ รายการที่แปดค่ะ เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ รายการที่แปดเหรียญหลวงพ่อกันค่ะสามร้อยบาทนะคะ มีทางบริการปลายทางแล้วก็โอนเงินนะคะ ปลายทางหนึ่งรายการบวกค่าจัดส่งห้าสิบบาทค่ะ สองรายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะคะ สำหรับท่านไหนสะดวกโอนเงินจัดส่งให้ฟรีตั้งแต่รายการแรกไม่มีบวกเพิ่มค่ะ ต่อไปรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าเป็นรูปหล่อพระกิ่งก้นถ้วยนะคะพี่ๆนะ รายการที่เก้าค่ะ นี่ค่ะด้านหลัง องค์นี้รายการที่เก้านะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบรูปถ่ายหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีค่ะ รายการที่สิบนะคะพี่ๆนะ องค์นี้รูปถ่ายหลวงปู่โต๊ะนะคะ ด้านหลังเหมือนจะมีฝั่งตะกรุดฝั่งนาคปกนะคะพี่ๆนะ เก่าๆเลยค่ะ รายการที่สิบค่ะ เบอร์ติดต่อนะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก สอง หก สอง เก้า สาม เก้า นะคะ แอดไลน์ทางเบอร์โทรได้นะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สิบเอ็ดเหรียญหลวงพ่อจงค่ะ รายการที่สิบเอ็ดเหรียญหลวงพ่อจงค่ะ องค์นี้นะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เหรียญหลวงพ่อจงค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบสองค่ะ รายการที่สิบสองนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ รายการที่สิบสองหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ รายการที่สิบสองค่ะพี่ๆ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบสามค่ะ พระขุนแผนนะคะ รายการที่สิบสามค่ะ องค์นี้เป็นพระขุนแผนค่ะพี่ๆ รายการที่สิบสามค่ะ องค์นี้นะคะ รายการที่สิบสามนะคะพี่ๆ ต่อไปนะคะ รายการต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ รายการที่สิบสี่เป็นพระกุเก่านะคะ องค์นี้รายการที่สิบสี่ค่ะ พระกุเก่าค่ะพี่ๆ รายการที่สิบสี่นะคะ พระกุเก่าค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบห้าค่ะ รายการที่สิบห้าเหรียญเสมานะคะ พี่ๆนะหลวงปู่ทิมค่ะ รายการที่สิบห้าค่ะ เหรียญเสมาหลวงปู่ทิมค่ะ องค์นี้สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบห้าค่ะ ต่อไปค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สิบหกค่ะพี่ๆเป็นพระกุเก่านะคะ รายการที่สิบหกค่ะ ด้านหลังค่ะ รายการที่สิบหกค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ หลวงปู่สุขค่ะ รายการที่สิบเจ็ดเป็นหลวงปู่สุขค่ะพี่ๆชอบองค์ไหนรายการไหนแจ้งน้องพูดคุยกับน้องได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ แจ้งหมายเลข อี พี สี่ร้อยหนึ่ง นะคะ ตามด้วยหมายเลขรายการนะคะ ถัดไปรายการที่สิบแปดค่ะ รายการที่สิบแปดเป็นพระปิดตาค่ะ รายการที่สิบแปดเป็นพระปิดตานะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สิบแปดค่ะ รายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบเก้าค่ะ เป็นพระสมเด็จเก่าๆค่ะ รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นพระสมเด็จเก่าๆนะคะ รายการที่สิบเก้าค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบค่ะ รายการที่ยี่สิบเหรียญพระพุทธชินสีห์ค่ะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เหรียญพระพุทธชินสีห์ค่ะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เหรียญพระพุทธชินสีห์ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดเหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบสองค่ะ รายการที่ยี่สิบสองเหรียญอาจารย์ฟั่นค่ะ รายการที่ยี่สิบสองเหรียญอาจารย์ฟั่นค่ะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบสองนะคะพี่ๆนะ เหรียญอาจารย์ฟั่นสามร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามค่ะ เหรียญครูบาค่ะ รายการที่ยี่สิบสามเหรียญครูบาค่ะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เหรียญครูบาศรีวิชัยค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ เป็นพระปากน้ำนะคะ รุ่นหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นพระปากน้ำรุ่นหนึ่งค่ะพี่ๆ ด้านหลังค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ หลวงปู่ทวดค่ะ รายการที่ยี่สิบห้าหลวงปู่ทวดค่ะ รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ หลวงปู่ทวด ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกค่ะ รายการที่ยี่สิบหกเหรียญหลวงพ่อคงค่ะ รายการที่ยี่สิบหกเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ มีบริการปลายทางแล้วก็โอนเงินนะคะ ปลายทางหนึ่งรายการบวกค่าจัดส่งห้าสิบบาทค่ะ สองรายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดเหรียญหลวงพ่อกันค่ะพี่ๆ องค์นี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ เหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ รายการที่ยี่สิบเก้าเป็นพระปิดตาค่ะ รายการที่ยี่สิบเก้าพระปิดตาหลวงปู่โตะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบค่ะ รายการที่สามสิบเหรียญหลวงปู่ทิมเจริญพรค่ะ รายการที่สามสิบเหรียญหลวงปู่ทิมเจริญพรค่ะ นี่ค่ะ เก่าๆนะคะ รายการที่สามสิบค่ะพี่ๆสามร้อยบาท ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดค่ะ เหรียญพระมงคลเทพมุนีค่ะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เหรียญพระมงคลเทพมุนีค่ะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบสองค่ะ หลวงปู่สุขนะคะ รายการที่สามสิบสองหลวงปู่สุขค่ะ องค์นี้สามร้อยบาทค่ะพี่ๆรายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปค่ะ รายการสุดท้ายค่ะ รายการที่สามสิบสามค่ะ หลวงปู่ทวดเม็ดแตงค่ะ รายการที่สามสิบสามหลวงปู่ทวดเม็ดแตงนะคะ นี่ค่ะ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่สี่ร้อยหนึ่งนะคะ มีทั้งหมดสามสิบสามรายการด้วยกันนะคะ มีสองราคานะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ มีทั้งหมดสามสิบสามรายการ มีสองราคาด้วยกันนะคะ รายการที่หนึ่งถึงรายการที่เจ็ดรายการละสี่ร้อยบาทนะคะ รายการที่แปดถึงรายการที่สามสิบสามรายการละสามร้อยบาทค่ะ มีทั้งบริการปลายทางแล้วก็โอนเงินค่ะ ปลายทางหนึ่งรายการบวกค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะ สองรายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะคะพี่ๆนะ ท่านไหนสะดวกโอนเงินน้องจัดส่งให้ฟรีตั้งแต่รายการแรกไม่มีบวกเพิ่มค่ะ เบอร์ติดต่อนะคะ โทรเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก สอง หก สอง เก้า สาม เก้า นะคะ จะโทรสายด่วนหรือจะแอดไลน์ทางเบอร์โทรก็ได้นะคะ สามารถแคปหน้าจอ คิว อาร์ Code ด้านหน้านี้นะคะ สแกนแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ น้องตอบเองรับสายเองนะคะ พี่ๆท่านไหนสะดวกปลายทางน้องขอให้พี่ๆนะคะ พร้อมรับพัสดุพร้อมรับสายพี่ๆขนส่งเท่านั้นนะคะ รับของให้ตรงวันเวลาที่ของจะส่งไปถึงนะคะพี่ๆน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ฝากช่องของน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกๆท่านค่ะสำหรับวันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะกราบสวัสดีค่ะ